เออ
ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับเจ้านาย
ฮะ ใครครับเนี่ย อ๋อ พี่บูนี่หว่า
ไป ว่า เอา <laughs> ไอ้สัตว์ ก็ถามมึงว่าว่าอะไร
เออ
อะไรของมึงวะเนี่ย บอม ครับ
ฮะ
อะไรของมึงเนี่ยมึง
ฮะ ใครครับเนี่ย
เออ
อ๋อ พี่บูนี่หว่า
โทรมาแล้วไม่พูดเพื่ออะไรของพวกมึงวะอะไรยังไง
เอาวี
เออมึงก็พูดดิไอ้สัตว์ไม่ใช่แบบว่าไอ้เหี้ยมึงโทรมาไอ้เหี้ยอมทุกข์เหรอ แต่กูบอกป๋ามึงเนี่ย เนี่ยเงียบเงียบไปสัตว์
ได้ยิน ฮะ
เนี่ย
เป็นอะไรกัน
มึงอะเป็นอะไรมึงเงียบเนี่ย
โอ้ อะไรกันเนี่ย
เออมึงก็พูดดิไอ้สัตว์
เทน stream YouTube ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวบีบให้เมียกูเสร็จก่อนเดี๋ยวมึงมึงโดนกูแน่ หนึ่งอะกูเปล่าวะ เอาตัวไหนเอาตัวไหนมาหนึ่งหนึ่งกับกูเนี่ย
ได้ยิน
S S A L A นี่ใครอะเธอ
นะ
เธอรู้จักไหม
เป็นอะไรกัน
คนไหน
S S L A เนี่ยเชิญมานี่
โอ้
เฮ้ยเมีย
ไม่รู้จักไม่ใช่
เมียใครโผล่มาวะไอ้สัตว์
เมียผมเองพี่
ผม ไหนวะ ไอ้ใครวะ ผม เมียมึงโผล่มาเปล่าวะ
เมียผมเองอะพี่
เมียใครวะ
อมเชิญมาดิ
เอาเดี๋ยวกูเข้าเกมก่อนไอ้สัตว์
มีมีปัญหาแล้วว่ะโอมมีปัญหาแล้ว
ไอ้เหี้ยเกมร้อน
ไอ้ห่า stream
ใคร
stream ในเฟซเสียงเข้าแต่ใน YouTube ไม่เข้าไอ้เวนเอ้ย
ไอ้สัตว์มึงไปเอ้ยมึงไป อัปเดต Android สิไอ้เหี้ย
แล้วเออคนจะพอคนเต็มนะ
ก็แรงหกคนไง
หกคนแล้วหกคนนี่คือยังไงวะ
เออไอ้เหี้ยมึง
โอมเชิญมาดิ
เชิญแล้วเธอเชิญมาแล้ว
มึงโทรหาทุกคนเลยเนี่ยแรงแรงของคนเข้าได้เปล่าไอ้เหี้ย
เชิญมาแล้วเชิญมาแล้ว
สิบวีสิบไปสิบวีสิบไป
เออ
ไอ้ห่า stream stream ในเฟซเสียงเข้า
เอ้าเขาเข้าของใครนี่
ของเขา
แต่ใน
อ้าว
ของเขา
YouTube ไม่เข้าไอ้เวนเอ้ย
เจ มานึกว่าเข้าของอีกคนนึง
เนาะ ตกตกลงมึงจะให้กูเข้าหรือไม่ให้กูเข้าเนี่ย
เต็มแล้วพี่เต็มแล้ว
เดี๋ยวออกให้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวออกให้ก็ได้
ไอ้สัตว์ แม่งกูเป็นส่วนเกินเหรอ
โอ้โหน้อยใจด้วยนะ
เทนมันก็คุยเขา
เอ้า
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกให้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวออกให้ก็ได้
เว โอ้เวเวลาพวกมึงอยากแบบว่าเออพี่พี่ครับ ขอเล่นด้วยหน่อยอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
สิบวีสิบไปสิบวีสิบไป
มึงมึงไม่คิดเห็นใจกูเหรอเออโอเคกูกูไปเล่นคนเดียวก็ได้ปะ
ไม่ใช่ โอ้
โอ
อะไรกันเนี่ยวัน้นี้
ไม่ได้แล้วไม่ได้โอมกูไปเล่นคนเดียวกูก็ได้วะ
เดี๋ยว เดี๋ยวออกก็ได้เดี๋ยวออกก็ได้เดี๋ยวไปดูไลฟ์แทน
โอ้โหน้อยใจด้วยนะ
โอเคไหม
เอ้าแล้วงอนบอกไปแล้ว เอ้ยโทรตามมาก่อนเดี๋ยว
คนเต็มห้องแล้ว
เออใครขอมาก็ไม่รู้นี่เธอมีคนมาขอเลย ขอเข้าร่วม
ไม่ทันแล้ว กดไปแล้ว
ไม่ใช่
ใครใครขอเข้าร่วมนี่
โอ้
จากแล้ว
อะไรกันเนี่ยวันนี้
ผมน้ำเงินตัวการ์ตูนขาวๆ
ไปแล้วเธอกดแล้ว
หมดแล้ว
กดแล้วกดแล้ว
กดเหมือนกันน่ะ
ใครมันไม่กดวะ
เอ้าแล้วงอนบอกไปแล้ว
หมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งเมดนะอย่าแย่งเมดนะ
เอ้ยโทรตามมาก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวซับเองเดี๋ยวซับ
เอ๊ะ ไอเทนมันเป็นอะไรวะ
ไม่รู้นะ
รถไอเชี่ยเทนน่ะเออตัวเนี้ยเธอ มึงรู้ไหมรถไอเชี่ยเทนน่ะทำ ไอ้เหี้ยเปลี่ยนสเตอร์ให้แม่งเนี่ยบาดข้อนิ้วกูเนี่ยเลือดสาดทั้งวันเลย
กดเหมือนกันน่ะ ไปจับมันแรงมันเลยกัดไง
<laughs> รถมึงนี่ดุเนาะ
เออ
ไอ้เหี้ยโดนสเตอร์โดนสเตอร์บาดไม่พอนะไปปอกมะม่วงมีดบาดอีก ไอ้อะไรวะ แอสซัสซินอะ แบนพาต้าไหม บินโหดว่ะเกลียดเกลียด จ๋าเธอเธอเรียกเขามาเมื่อกี้ เธอครับ
หืม
ก็จับมันเลยมันเลยกัดไง
เรียกเขาเลย
จ้า อืม
เรียกเขาทำไมลือ
ขอมามาเลยขอมาเลย
บอกโอ้ วันวันศุกร์นี้เขาไม่อยู่บ้านแล้ว
ไปไหน
ไปมิดไล
อ๋อโอเค
ใครจะเล่นอะไรขอมาเลย
ใครเล่นอะไรไอไอเทนไอเทนเล่นอะไรอ่ะ
ได้หมดจะให้กูเล่นอะไรกูก็เล่นได้หมดนะ
ไอ carry เทน carry อ่ะ
แล้วแต่เลยอยากเล่นอะไรก็ให้จะให้กูเล่นตัวอะไรก็บอกมา
งั้นกูซับกัน
มึงกดไปก่อนเลยแล้วกัน
สรุปจะให้กูเล่นอะไร carry เหรอ
ไป off ไปขี้เกียจขี้เกียจเล่น off อะ
fighter ใช่ไหมเอ้ย fighter ชนะ fighter ใช่ไหมเออ
อืม
อายาติ
ไฮยาเต้ เฮ้ย carry ตัวไหนกำลังเกิดมางวะตอนนี้
ไอ้นี่ไงยอนอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยอนตัวอะไรวะเดี๋ยวนะดูแป๊บนึง
ได้หมดจะให้กูเล่นอะไรกูเล่นได้หมด แล้วแต่เลยอยากเล่นอะไรก็ให้จะให้กูเล่นตัวอะไรก็บอก
พอ
ย้อนเอาตัว
ไม่ใช่ตัวอะไรวะที่มันแรงๆอ่ะ
ลาวิวอ่ะ
น่าจะไอตัวที่มันปืนคู่ใช่ไหม
เออ
สรุปจะให้กูเล่นอะไร carry เหรอ
อ้าวฝั่งนู้นมีแอมิลี่อ่ะต้องเอาอะไรมาแก้วะ
fighter ใช่ไหม
วอลเอลาวิวมาก่อนแล้วกัน
เอ้ย fighter ชนะ fighter ใช่ไหม
ไอ้กลัวคาฟินี่ไปดีกว่า
นี่ดีกว่า
ถนัดคาฟินี่ว่ะ มึงบอกปืนคู่อะกูเอาไวโอมาแล้วกันปืนคู่
อืม
ไอ้นี่ไงยอนอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยอนตัวอะไรวะเดี๋ยวนะดูแป๊บนึง
มีมีเองเหรอ
เย้ ปลาไหลวะ
ไม่ใช่ตัวอะไรวะที่มันแรงๆอ่ะ น่าจะไอตัวที่มันปืนคู่ใช่ไหม
เอาอะไรดีอ่ะ
วีล่าดีกว่า
อ้าวฝั่งนู้นมีแอมิลี่อ่ะต้องเอาอะไร
วิลล่า
วีรบุรุษ
ไม่วีล่า
มาแก้วะ
ไม่วีล่าก็ไอชา
เล่นแรดฟาร์มไงโคตรโหดอ่ะ
นี่ไง
ปัญหา
จะให้เขาได้เข้าป่าแล้วเขาจะไม่มีวันออกมาอีก
ใช่
ใครใครคือผู้ชมหนึ่งคนวะไอโอมอ่ะ
เฮ้ยมึง stream ไปไหนอีกเนี่ย
ไอโอมบอกว่าให้ลองใน YouTube กูก็ลองใน YouTube เนี่ย
เออลองไปให้หมดเลย
แต่เสียงอ่ะแต่เสียงใน YouTube อ่ะเสียงเกมไม่เข้าเว้ย ซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร
วีรบุรุษ เล่นแรดฟาร์มไงโคตรโหด
iPad iPad
ผ่านต่อเข้าคอม
ใช่
เฮ้ยใครบอกเสียงไม่เข้าเสียงมันก็เข้าอยู่
ใครใครคือผู้
อ้าวเสียงเข้าเหรอ
ออกไปดู
ชมหนึ่งคนวะไอโอมอ่ะ
เสียงมึงพูดอะเข้าแต่เสียงเกมไม่มี
เออนั่นแหละไม่เป็นไรหรอกเสียงเกมอะช่างมันเถอะ
ไอโอบอกว่าให้ลองใน YouTube กูก็ลองใน YouTube
เออช่างมันช่างมัน
เอาแค่เสียงพูดก็พอละ
แต่เสียงอะแต่เสียงใน YouTube อะเสียงเกมไม่เข้าเว้ย ซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร
เย็ดคนดูแค่สามคนเองอะ <laughs> สองคน
เฮ้ยกูดูอยู่
เฮ้ยแจ๋วอยู่ ไปเรื่อยๆ stream เรื่อยๆ
มันก็มาเรื่อย
เดี๋ยวสักพักหนึ่งไม่แน่ อะไรนะตอนกลางคืนคนอาจจะดูสักห้าคนเงี้ยโอ้โหดีใจ
พวกมึงพวกมึงโดนบัคกับ ไอเอมิลี่ไล่ตบแน่
ๆอ่ะอ่ะอ่ะ เอมิลี่
นี่สิโคตร
บ้านใหม่เหรอพี่
โอ
เย็ดคนดูแค่สามคนเองอะ
้ปอนด้วยกัน
stream เรื่อยๆ
อยากรับ
ไม่มีใครเป็นคอมพิวเตอร์อีกเห
เออเออ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งไม่แน่
รอวะ
อะไรนะตอนกลางคืนคนอาจจะดูสักห้าคนเงี้ยโอ้โห
ทำไมอะครับคอมมานเดอร์แล้วไงครับ
แม่งจะร่วงอยู่แล้วเนี่ย
ดีใจ
กูจะร่วงแทนเลย
แน่นอนตานี้มึงร่วงแน่
อย่าพูดอย่างนั้น
มึงเจอคาเฟนี่กูอะมึงร่วงแน่นอนสเต็ปคาเฟนี่ตัวเนี้ย
คาเฟนี่ไม่เกิดเว้ยมึงคอยดูดิไอ้เหี้ย
แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่หลังรอบไอ้เหี้ยได้ยังไงไม่เกิด จริงนี่
มาวันนี้เรามาเล่นน้องดกเดี๋ยวน้องดก
ฟ้าลงฟ้า
คิวกอดนี่ห่างมันน่ารักดีนะมันดุกดิกดุกดิกดี
แข่งมันถูกติกไปซะ
แม่งเหมือนเยลลี่เลยโคตรน่ากินเลย
โคตรรั่ว
คิวกอดนี่ห่างมันน่ารักดีนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอเลนมันหลุดจะอยู่อะไรล่างวะเนี่ย
ดุกดิกดุกดิกดี อืม เฮ้ยแอมิลี่ขี้โกงว่ะไม่เหมือนเยลลี่เลยโคตรน่ากิน
ฝั่งไม่มีใครนี่หว่า
อืม เฮ้ยแอมิลี่ขี้โกงว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังนะ
เมดมันก็มาระวังด้วย
อมอมอมใจเย็นอมใจเย็น
เออ เออ เออ
ไอโย
ก็มาระวัง
ไอโยไม่นะ
เอาใหม่เอาใหม่ มันยังไม่ถึง
เสียงใครวะเออเออ
สาม
私の主。
ใครเปิดอะไรวะเฮ้ยป่ามึงเรียบร้อยโจ๊กเลย
เออ
เสียงใครวะเออเออ
ฟาร์มไปหมดแล้ว
สามนะ
เสียงใครวะเออเออ
私の主。
อ้าวไอเทนไม่ตามกูมาเหรอวะไอ้เหี้ย
เอา
ตาย
มึงให้กูบวกด้วยเหรอ
หัวกี่ไอ้สัตว์
เออเออ
ไม่ไม่ไม่บวกอะ
ว่าโดนบัตไล่ตก
ล็อก
แน่เลยวะ
โอ้
เอา
โอ้ย
มันให้กูบวกด้วยเหรอ
บัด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 
ฉันกูฟาร์มยาว
เออ
เวลเดียวเลย
เลยนะ สู้ไม่ได้
เธอบัดฝั่งนั้นเวลหกแล้วเด้อ
เวลสามอยู่เลยจ้า
มังกร ดูดูให้หน่อย
ได้นี่ไงไอ้สัตว์มังกร
อืม
ถอยไป ถอยไปเอ็ดมาก ถอยถอยข้างล่างอ่ะเยอะ
ล่าง
นี่ก็
บัตรตรงกลาง
ไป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 กลางดีกว่า
สอง
ระวังบัตรน่าจะลงล่าง
ตรงนี้แตกแน่นอน
โอเคโอเค
โอ้โห นี่ไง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 มันลงล่างอยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วงหรอก
เอาสัก
บัดไปบนกัน
ทำแล้ว
เฮ้ยตอนนี้อุ่นเครื่องตอนนี้อุ่นเครื่อง
ไม่คนไหนเฮียแพ้เลยไอ้สัตว์
เครื่องมันยังไม่ร้อนเครื่องมันยังไม่ร้อน
ไม่รู้จะมีตัวจะเล่น รอท้ายเกมอย่างเดียวทีมเรามีแต่ตัวท้ายเกมเท่านั้นเลย
ยาวๆไป สลับเจนสลับดิ เคลียร์เว็บเสร็จสลับเลย
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
มันวันสงกรานต์กูหายไปแล้วอ่ะทำไงดีวะ อยากร้องเพลงบ้างวะ
จะทันบัตรสารว่า เอ้ยมาทำไมทำไม
ทำ
สวยชัดดาวไปดิ
เฮ้ยโอมโดนได้เตะไอ้สัตว์
เอ็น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 
ป่ากลับอะ
ใจเย็นใจเย็น
ป่า ป่าไม่ถูก
ไปดูกลางก่อนนะไปดูกลางก่อนนะ
เฮ้ย บนโดนยับแล้วเฮ้ย
อืม
เผ็ดไอ้เหี้ย
โอ้เต็มเต็ม
อย่าทนไม่ไหวแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยมันมันไล่กูแล้วมันไล่กูแล้วเพื่อน
ป่าป่าป่า
เผ็ด
เอ้ยเอ้ยใครเอามันได้บ้างอะ
โอ้ยเชิด ยิงสโล
โจ๊กหนีเมียมาเล่นเกมนี้เมียไม่ว่าเหรอ
มันก็อยู่ข้างๆกูเนี่ย
เอาอยู่ลพบุรีอ่ะ
ป่าไม่หมด
เออ
เฮียมันมาหากูแล้วโจ๊กโจ๊กมันมาหากูแล้วเธอเธอเธอ
วาร์ป
โอ้โหล็อกผิดตัวเธอล็อกผิดตัว
เอ้ยไปไป
เธอล็อกปิดตัว
วิ่ง
ตายเลย
เธอล็อกฮายาเตะเธอล็อกปิดตัว
ว้าว
มันล็อกได้ตัวที่ใกล้ที่สุดอะปี
เข้าใจเข้าใจ
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพชร
ใช่มันไล่กูมันไล่กู
ชอบเลยบัตเตอร์ไฟมาในป้อมนี่มา แม่จะล็อกให้
แน่แม่งมาวาร์ปหน้าป้อมมาให้
เผ็ดเนี่ย
มันมาวาร์ปหน้าป้อมอยู่ต่อหน้ากูเลยว่ะ
ระวัง
เออไอ้ที่นี่อีกแล้ว
กูยอมไม่ได้
ป่วยอะไรหนาวะ ป่วยอ่ะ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 
อุ้ยโอ้โหโอม โอม
ไอ้ที่นี่จะตายห่าแล้วอ่ะ
ไม่หยุดเลยอะ โดนบัสไหลทีเดียวแตก
โอ้โห นี่ตายห่าหมด
ไฟอ่ะ
ใครมันปล่อยตัวอะไรเข้ามา
อ่า
โอ้โห
เสียงอะไรวะเนี่ย
จะได้อ่ะ
คนบ้าเริ่มออกโรงเฮ้ยมึงเดินดิเทน
กูหารองเท้าแป๊บ โอมโอมโอมมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
โอ้ยโอนโดนไข่ตาย
หาได้แค่นี้แหละเอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยบัสบัสรอดฮัลโหล
ดู
ตาย
โอ้
ป้าเป็นไหนเก่งจัง
ไอ้สัตว์ มายังไม่ถึงห้าวิเลย
เฮียตายแล้วไม่ถึงห้าวิตายสัส
ใครมันเป็นไร
ไอ้เหี้ยมันเป็นไรวะ โคตรรั่วเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยมึง
อ้วน
ทีมเราจะโดนบัตโลกระจกก็ก้อยตบเหรอวะ
ไปดิไอ้สัตว์กูอยู่ป้อมในมึงก็เข้ามา
เฮ้ยบัตมันเพิ่งเล่นเองนะเพื่อน เราจะโดนบัตโลนี้ตบได้เลยเหรอ
เกี่ยวกับไอ้เหี้ยบัสไม่ใครๆก็เล่นได้
เล่นง่ายยิ่งกว่าขี้บัต อุ้ยโห
ลงไม่ตายห่วงไง
ล็อกบัตได้นะเธอสวยเลย
ไปเคลียร์คลิปก่อน เฮ้ยมันมามันมา
เธอ
มันมา ปิดแม่งดี
เอาดิเอาดิเข้าป้อม
ไว้อะไว้อะไว้อะเฮ้ยไอ้ที่
เข้าป้อมอ๋อเข้าป้อม
เลือดเด้ง
แป๊บเดียวแตก
อุ้ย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 มันเอามันเอา
ไอโอม
ไอโอมตะลือตกบ้าน
ไอโอมหรือไอเทนดีวะออกจากตัดเลือดดิออกคนออกออกคนละอันกันดิไอสัตว์
โป้ง โป้ง โป้ง
อะไรส่วนตัวเหี้ยอะไรกูไปทำเหี้ยอะไรให้มึงปัญญาอ่อน
เฮ้ยเฮ้ยใครใครล็อกอะไรวะน่ะเฮ้ยสวย สวยสวยสวยเอมิลี่เอมิลี่เอมิลี่ เอมิลี่เอมิลี่เอมิลี่ ถอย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  อ๋อมันมึงแย่งซิลิก้ามันอ่ะมันเลยโมโหเว้ย
แย่งเหี้ยอะไรกูแค่คนสุดท้าย
ฮะ
พูดไปงั้นด้วยไอ้เหี้ยนั่นน่ะเอ้ยมังกรเถอะปะ
มันหลอนเว้ย เฮ้ยมันถามจริงบัสมาข้างหลังไง อ้าวสวยดิอย่างเงี้ย
ไม่ใช่โดดสองต่อเฉย
มันมีสองทีไงมันมีโดดสองที
โอ้โห
โอมขอโทษที่กูทิ้งมึง
ปล่อยเลย
บัตร
มันมาได้ไงมันปีนตาม เชือกมาหรอ โอ้ยี่แปดกว่า
ถามจริง ยี่แปดหกอะเท่ว่ะ สกอร์เท่ที่ไหนเลย อุ้ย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 มันปล่อยดาวกระจายอะ
ไปล่าง
บัตรหิวจัด
เชี่ยบน บนก็มาล่างก็มา
นักแบบตา
มึงให้กูเคลียร์อะไรอะ
เปิดไฟไปเร็ว
อุ้ยอุ้ยบัสดักหลัง กูถามจริงเถอะ
โอ้ชิต
มึงจะแค้นอะไรกูนักหนาวะฮะ